สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเลขสองตัวล่างนะใช้ชื่อใหม่ใช้ชื่อเลขล็อกเป้าสองตัวล่างนะครับ ก็เป็นการชนสูตรใหม่นั่นเอง แต่ว่ายัง เน้น เลขชุดเหมือนเดิมนะครับไม่เน้นสูตร มาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับหาหน่วย ใช้หลักแสนของวันที่หนึ่งวันนั้นบวก กับหลักสิบได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้นับบวกกับเลขคงที่ เมื่อได้ผลลัพธ์ให้นำมาวางไว้หลักหน่วย หาสิบ ใช้หลักพันของวันที่หนึ่งวันนั้น บวกตัวเขาเองนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ให้นำบวกกับ หลักหน่วย ได้ผลลัพธ์ให้นำบวกกับเลขคงที่ เมื่อได้ผลลัพธ์ให้นำมาวางไว้เป็นหลักสิบ มาหลักหน่วยกันเลยนะครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามตัวหลังมาเลขสาม สามบวกสามเท่ากับหก เก้า บวกเก้าก็เท่ากับสิบแปด สิบแปดนำตัวหลังมาคือเลขแปด แปดนำบวกกับหกก็เท่ากับสิบสี่ สิบสี่นำตัวหลังมาคือเลขสี่ สี่บวก แปดเท่ากับ สิบสอง สิบสองนำตัวหลังมาคือเลขสองก็ได้สอง เป็นหลักสิบเข้าชุดในชุดสอง หกมาหนึ่งชุด ก็จะมาสองตัวล่างออกสอง หก อ่า ก็คำนวณมาให้ตรงกันนะครับ โอเค มาดูว่าที่ถึงครับได้เลขอะไร หาหน่วยสองบวกสองได้กับสี่ สี่บวกสามได้กับเจ็ดอ่า หาสิบ ห้าบวก ห้าได้กับสิบอ่าสิบตัวหลังมาก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวก แปดเท่ากับสิบสอง สิบสองตัวหลังมาคือเลขสองก็ได้สอง เป็นหลักสิบอ่าก็ได้ชุด สอง เจ็ดเป็นหนึ่งชุดนะครับ อ่าชอบก็นำไปทางนะสำหรับครั้งนี้ เป็นเลขประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือนแปด สองห้า หกแปดนั่นเองนะครับเดี๋ยวงวดที่ถึงนะ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะ โชคดีถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับ